ใครใช้ Chrome แล้วทำแบบนี้ระวังข้อมูลหลุด
มาอัปเดตข่าวในรอบสัปดาห์ที่น่าสนใจกับพวกเราสองคนนะคะ วันนี้คัดข่าวมาให้เพียบค่ะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวของงาน WWDC กันก่อนเลย เป็นข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ เพราะว่า Apple เนี่ยเพิ่งเปิดตัวของไปเพียบ
ใช่
อย่างแรกก็คือเรื่องของโซน MacBook
MacBook อ่า
อ่า อันนี้มาใหม่จอ สิบห้า นิ้วแถมเด่นมากตรงที่มันเป็นรุ่นที่แบบบางมากถ้าเกิดเทียบแบบ
อืม บางมาก
สิบห้า นิ้วด้วยกัน บางแค่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เซนเท่านั้น ไม่รู้ว่าต้องการจะล้อกับชื่อรุ่นที่แบบมีเลข สิบห้า อยู่ด้วยหรือเปล่า
อ่าน่าจะมีส่วนนะ
เออ แล้วก็หนักก็คือโลครึ่ง อยากได้ไหม
อยากได้แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ
แต่
เพิ่งซื้อ MacBook Air เอ็ม วัน ไปแล้ว
แต่ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อนะคะ Air เอ็ม วัน ลดราคาอีกแล้ว
ใช่เพราะว่าเจ็บนะ
<laughs> เจ็บปะ
เจ็บนะ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี Mac Studio นะคะ ที่เป็นชิปตัวใหม่เหมือนกัน อย่างที่บอกว่าซีรีส์ตอนนี้เนี่ยเป็น เอ็ม ทู นะคะ ก็จะมีทั้ง เอ็ม ทู Max แล้วก็ เอ็มทู
MacBook Ultra
Ultra จัดเต็มมาให้ใครที่แบบเป็นสายใช้งานหนักขึ้นมาหน่อย อยากได้ความแบบ compact ตัวเล็กนิดนึง รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ หรือถ้าเกิดใครบอกว่า เฮ้ย ฉันสายโปร ใช้งานตัดต่อจริงจัง
ทำหนังสร้างเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็จะมีตัว Mac Pro อีกตัวหนึ่ง
Mac Pro
อืม นะตัว Mac Pro ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวแรกที่ใช้ชิป Apple Silicon ด้วยในซีรีส์นะคะ
Mac Pro น่าสนใจ อืม
แล้วก็ตัวที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น เอ็ม ทู Ultra
ค่ะ
ส่วนราคาก็แรง
แรงแรงมาก
แน่นอนอยู่แล้วก็ถ้ามันถ้ามันหาเงินให้เราได้เยอะอะเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขาเยอะนิดนึงป่ะ
อ่าใช่ อืมก็จริง
ส่วนไฮไลท์หลักของงาน WWDC ที่ทุกคนพูดถึงกันก็คือ
ค่ะ
แว่น
แว่นอืม
เปิดตัวแว่นใหม่นะคะ นั่นก็คือ Apple Vision Pro ถือว่าเป็น product ใหม่ล่าสุดของทางค่ายไม่เคยทำแนวนี้มาก่อน แล้วก็ตอบโจทย์กับเทรนด์ที่หลายๆค่ายเนี่ยเขาทำ วี อาร์ เอ อาร์ กัน เอ็ม อาร์ กันเออ
อ่า
อันนี้เนี่ยจะเป็นแว่นที่ทำให้เราสามารถเห็นห้องที่เราอยู่ได้
เออ
เห็นทุกอย่างที่มีอยู่ปกติแล้วก็มีคอนเทนต์ทับซ้อนขึ้นมา
อ่า
อ่า อย่างสมมติว่า
อ่าเห็นภาพ
บีจะทำงานอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบ อ่า window ลอยอยู่ในห้องเลย หรือว่าถ้าจะดูหนังก็มีจอหนังขึ้นมาเลย ซึ่งข้อดีคือถ้าเราอยากให้จอหนังใหญ่ขึ้นกว่านี้ หยิบขยายจอได้
อ
หรืออยากให้เล็กกว่านี้
ืม
หดจอได้
หดได้
ไม่ต้องแล้วนะ ทีวีแบบ ห้าสิบ นิ้ว แปดสิบ ไม่ต้องซื้อ ปิดตาไปเลยจ้ะ ความสามารถของมันมีอีกเยอะแยะมากมาย หลายๆคนก็แบบ ว้าว ตรงที่ เฮ้ย Apple เป็นคนทำ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเชิญชวน Developer หรือว่านักพัฒนามาช่วยกันพัฒนาและ
อืม
หลังจากนี้น่าจะมีคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกเยอะนะคะ ยังไงก็รอกันได้
หรอ
ส่วนราคา แน่นอนว่าแสนสาหัสผิด <laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
แสนสองค่ะแสนประมาณแสนสองหนึ่งหนึ่งพันอืม
นะ ถ้าเกิดใครอยากได้เตรียมตัวรอนะคะ เขาจะเปิดขายกันช่วงต้นปีหน้าค่ะ
ต้นปีหน้า มาต่อกันที่ข่าวที่มาแรงมากๆอีกข่าวหนึ่งนะคะนั่นก็คือข่าว เอ ไอ ค่ะพี่เก่ง
อืม
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ ไอ มาแรงมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเนี่ยสามารถใช้ เอ ไอ ในการ create สร้างสรรค์อะไรได้หลากหลายเลย คือพี่เก่งก็น่าจะเห็นอยู่ว่าแบบว่าช่วงนี้ก็คือมีมีทั้งแอป
ใช่
มีทั้งแบบว่าคนเอา เอ ไอ ไปใช้ create ภาพต่างๆ เยอะมากๆ แต่ว่าก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะที่แบบเอา เอ ไอ ไปใช้ในทางที่ผิดด้วย
ซึ่งการเอาไปใช้ในทางที่ผิดเราเริ่มเห็นข่าวเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็หลายๆข่าวมันสร้างความแตกตื่น
ใช่ อืม
อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวว่าคนเอา เอ ไอ ไปสร้างภาพที่เป็นภาพแบบอุบัติเหตุร้ายแรง
ภาพ อืมใช่
แล้วทำให้คนอื่นเนี่ยหลงเชื่อว่าเกิดเรื่องนี้จริงๆ
อืม
แล้วทุกคนก็เข้ามาดูข่าวนี้โดยคนที่สร้างเนี่ยบางทีเขาก็แค่อยากเรียกยอดวิวอะ
ค่ะ อืม ใช่ แต่เอาจริงๆแล้วคือข่าวอะไรพวกเนี้ยบางคนแบบ sensitive ไงคิดว่าเป็นเรื่องจริงใช่
เขาเชื่อจริงนะ ตอนนี้เนี่ยทางสื่อต่างๆก็เริ่มออกมาตรการในการควบคุม อย่างทางของ Google เองเนี่ย
ค่ะ
ทางในงาน Google ไอ โอ เขาก็บอกว่าเขาจะมีแบบลายน้ำลงมาเลยว่าภาพหรือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เอ
อืม ค่ะ
ไอ สร้างขึ้นเวลาคนมาย้อนดูจะได้รู้ว่า
อืม
อ๋อ โอเค ไม่จริงเออ
อืมค่ะ ส่วนทาง Twitter เองก็ไม่รอช้านะคะ เตรียมปล่อยฟีเจอร์ Community Note ค่ะ เปิดให้คนเนี่ยสามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ค่ะว่าข่าวที่เราอ่านเนี่ยเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวที่ เอ ไอ สร้างขึ้นกันแน่ อันนี้มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะที่ว่าเวลาคนเล่น Twitter เนี่ยมาช่วยกันเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบใช่ว่าแบบเออมันจริงหรือไม่จริงอืม
ตรวจสอบเนาะ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าทวีตเนี้ยมีภาพหรือว่ามีข้อความต่างๆ
ค่ะ อืม
มันก็จะถูกตรวจสอบแล้วก็จะไปขึ้นในอนาคตด้วย กรณีที่มีคนเอาทวีตเนี้ยไปใช้อีกในอนาคตก็จะได้รู้นะคะ
ใช่ค่ะ ไปใช้ในอนาคต
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถช่วยกันตรวจสอบได้เนาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีประเด็นดราม่าสำหรับคนที่ใช้รถ
อืม
Tesla กันมาหลายประเด็นนะคะ ล่าสุดมีประเด็นเรื่องของการเอาเข้าศูนย์ซ่อม
อืม
คือมีคนที่ใช้ Tesla เขาทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้ แล้วพอรถเกิดอุบัติเหตุ ก็เอาไปเข้ากับอู่ที่อยู่ในเครือของประกันนั่นแหละ ปรากฏว่า
อ๋อ
ประกันขาด
ประกันขาด
ประกัน Tesla ขาด ประกันคุณภาพคือไม่ได้แล้วเขาก็เลยแบบ
อืมอืม
อ้าว ก็เข้ากับอู่ที่มันรองรับอะ งานนี้ Tesla ก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างที่คิด คือคำว่าที่รองรับตอนนี้เนี่ย
อืม
มีอู่แค่ เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Car Service เท่านั้น
อ๋ออ่า
อู่อื่นน่ะ คือไม่ได้เข้าตามเกณฑ์ที่ Tesla approve เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปเข้าที่อื่น
อืม
ก็จะเจอปัญหาเรื่องนี้นะคะ
อืม
แต่มันก็เป็นความลำบากของคนที่ใช้ Tesla อีกนะคะ เพราะว่าบางทีบ้านเราไม่ได้ใกล้
อืม
ไอ้ตัวอู่เนี้ยเขาอยู่ที่พัฒนาการ เออ นะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็มันไม่สะดวกนะคะ
อืม
ส่วนอีกทางนึงก็คือประกันที่รองรับกับอู่เนี่ยก็มีแค่สามเจ้าเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่าคนที่ใช้รถ Tesla ก็ต้องทำประกันกับสามเจ้านี้เป็นหลัก
อืม
เออ เจ้าที่มีเนี่ยก็จะมีไทยวิวัฒน์ มีธนชาติ แล้วก็มี แอล เอ็ม จี พอมีประเด็นความยุ่งยากแบบนี้ เชื่อว่าทาง Tesla ก็คงจะรู้แหละ เพราะว่าหลายๆคนก็เริ่มบ่นนะ เขาก็เลยบอกว่าเขาเตรียมจะสร้างศูนย์แห่งใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นแบบ one stop service ครบวงจร จะซื้อก็มาที่นี่ เป็นโชว์รูมด้วย รับรถก็รับรถที่นี่ ซ่อมก็ซ่อมที่นี่ รวมถึงถ้าเกิดแบบจะมาศึกษาก็ถือว่าเป็นศูนย์เกี่ยวกับ อี วี ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีศูนย์ใหม่เปิดที่รามคำแหงเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางในการระบายคนแหละ แต่จริงๆก็ถือว่าศูนย์น้อยนะ
จริงๆมัน ใช่มันแค่สองเองนะถ้าพูดถึงเปิดมาอีกหนึ่ง
เออ แล้วก็ยังอยู่ในโซนแบบแถบนี้แถบอื่นๆก็ยังไม่มี
ใช่
อ่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อนะคะว่า Tesla เขาจะมีการขยายยังไง เพราะว่ารถเนี่ยก็ขายออกไปได้เรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
มาต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งบ้างนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้ใครที่เบื่อแอป Twitter แล้ว อยากจะลองเปลี่ยนแอปใหม่นะคะ ก็บอกเลยว่าให้รอกันอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทาง Meta นะคะกำลังจะพัฒนาสร้างแอปที่เหมือนกับ Twitter ค่ะพี่เก่ง
ทำโซเชียลอีกแล้วเหรอ
อืม ใช่ทำเสียงแล้ว
คือต้องบอกว่า Meta เนี่ยก็คือเจ้าของ Facebook แล้วก็ไปซื้อ
อืมอืม
Instagram
ใช่
แล้วยังจะทำสิ่งที่เสมือน Twitter อีก
สิ่งที่เหมือน Twitter อ่าใช่
ไม่แต่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะดีก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้คนอะเริ่มรู้สึกว่า Twitter อะตั้งแต่โดนซื้อไปแล้วมันมีความไม่แน่นอนอยู่หลายอย่างแล้วมันก็มีความที่แบบ
จริง
เอ๊ะ ฉันไม่ได้ชอบสิ่งเหล่านี้เอออยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ซึ่ง Meta ก็เลยมีความคิดที่จะทำเลียนแบบ Twitter นะคะพี่เก่ง ก็คือให้เราสามารถใส่รูปตัวอักษรข้อความต่างๆ คลิปวิดีโออะไรอย่างนี้ได้หมดเลย แต่ว่านิดนึงว่าจำกัดสูงสุดได้ไม่เกิน ห้าร้อย ตัวอักษรนะคะ
โดยไอเดียของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Instagram for your idea เหมือนกับแบบ Instagram เนี่ยเน้นเป็นรูปแต่อันเนี้ยจะเป็นการเน้นแชร์ไอเดียออกมาเป็นตัว
อืมค่ะ แชร์ไอเดีย
text หรือว่าเป็นตัวข้อความมากกว่านะคะ แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการลิงก์กันระหว่าง ไอ จี กับตัวสื่อโซเชียลใหม่นี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล็อกอินบัญชีหรือว่า
สื่อโซเชียล
follower ต่างๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีปล่อยให้ celebrity เออ
ปล่อยให้ Celebrity หลายๆ หลายท่านได้ลองใช้แล้ว
เล่นแล้ว
งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะปล่อยมาให้ทางฝั่งเราเนี่ยได้ลองเล่นกันตอนไหนเนาะ
ปิดท้ายกันด้วยข่าววันนี้เป็นข่าวเสี่ยงที่ต้องเอามาแชร์กันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความไม่ปลอดภัยใน
ไม่ปลอดภัย
extension สำหรับคนที่ใช้
ใช่
Chrome คือถ้าเกิดใครที่ใช้ Chrome อ่ะก็จะชอบไปดาวน์โหลดส่วนขยายหรือว่า extension เอามาเพิ่มความสามารถในการใช้งาน
ค่ะ
ซึ่ง extension เหล่านี้เราก็ไปดาวน์โหลดมาจาก Chrome App Store ปกตินั่นแหละ
อืม
ใครจะไปคิดคะว่ามันจะเจอ malware แฝงมาด้วย มันไม่น่าจะมีเลยปะ
อันตรายนะเดี๋ยวนี้
อันตรายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ชีวิตยังไงก่อน
<laughs> ใช่เออ
คือตอนนี้ Google ออกมาบอกนะคะว่าได้ทำการลบตัว
ลบ
extension ทั้ง สามสิบสี่ extension ที่เรา list รายชื่อให้เนี่ยออกไปแล้ว แต่คำว่าลบเนี่ยมันยังมียอดคนที่ดาวน์โหลดติดเอาไว้ใน Chrome อยู่แล้วก็ยอดดาวน์โหลดเนี่ยรวมกันแล้ว
ใช่ อืม
โอ้โห เป็นล้าน
เป็นล้านนะ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูนะว่ามี
ทุกคน
extension ที่ชื่อเหล่านี้อยู่ในตัว Chrome ของตัวเองหรือเปล่า ถ้ามีรีบลบด่วนนะคะ
ถ้ามีรีบลบเลยค่ะ
เพราะว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือดาวน์โหลดไปปุ๊บยี่สิบสี่
ดาวน์โหลดไป
ชั่วโมงแรกไม่มีอะไรยังไม่ทำนอนอยู่นิ่งๆ
อืม อืม
ผ่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเริ่มเลยจ้ะอืม
เริ่มแล้ว <laughs>
สิ่งที่มันเริ่มนะคะก็จะมีตั้งแต่การเอ่อเพิ่มตัว ad เข้ามาเวลาที่เรา
อืม
search เข้าไปในเว็บ หรือบางตัวก็จะดักว่าเอ้ยเราพิมพ์ search อะไรบ้าง หรือถ้าร้ายไปกว่านั้นก็คือแอบขโมยข้อมูลของเราไปได้ เพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายมากนะคะ เช็คกันให้ดีว่าของคุณมี extension ต่างๆเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีรีบลบด่วน
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่เราสองคนนำมาสรุปให้ฟังกันวันนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
แต่ว่านอกจากการอัปเดตตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังมีการอัปเดตข่าวรายวันข่าวที่น่าสนใจอัปเดตกันสดใหม่นะคะทาง YouTube Short แล้วก็รวมถึง TikTok ด้วย เพราะฉะนั้นไปกดติดตามเอาไว้นะคะ เราไปเจอกันได้ทุกๆช่องทางในทุกๆวันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ กลับมาสรุปข่าวรอบสัปดาห์พร้อมกันแบบนี้กับแชร์ค่ะ ทุกวันเสาร์ค่ะ
ทุกวันเสาร์